ออกรถ Suzuki Celerio วันนี้ผ่อนหนักทำไม จัดไปคนละครึ่งเลยนะครับ รับดีลสุดพิเศษจาก Suzuki ช่วยผ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบ งวด หรือจะเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน Suzuki ก็จัดให้ รับดีลสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
โหแมนยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลไปนะครับแล้วก็ดูความวุ่นวายเยอะมากใช่ไหมพี่เม้งไปแพ้เอเชียนออลสตาร์นะครับเจอหม่องหม่องละวีนยิงแล้วก็มีรูปหลุดมีสัมภาษณ์มีรูปมีข่าวหลุดมีรูปหลุดนะครับที่อโมริมในห้องแต่งตัวบอกกานาโชว่าให้เหมือนใส่กานาโชต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมเลยว่าให้ไปภาวนาสวดภาวนาให้มีทีมมาซื้อมึงเหอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีถ่ายรูปรวมกานาโชชูนิ้วกลางมีอามัดเดินลงรถบัสมาชูนิ้วกลางใส่แฟนบอลมาเลยนะครับแล้วก็ไปแพ้เอเชียนออลสตาร์พี่เม้งมองบรรยากาศตอนนี้ยังไงบ้างครับสำหรับแมนยูทำไมมันดูมีแต่ข่าวร้ายๆครับบรรยากาศก็ดูไม่ดี
<laughs> เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าฟุตบอลมันผลงานแย่มาทั้งปี จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้หรอก แมนยูเนี่ย ใครเป็นแฟนแมนยูจะรู้ว่าข่าวแมนยูเนี่ยแม่งขายได้ ในทางไม่ดีนี่ก็ขายได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ไม่ดีด้วยเนี่ย แต่ละสื่อแต่ละอะไรเองเขาก็ไปขุดไปคุยหามา เป็นเรื่องปกตินะ
แล้วการกระทำของอโมริมที่ไปบอกกันนาโชแบบนั้นนะครับรวมถึงการที่มันหลุดออกมาแบบนี้แปลว่ามันต้องมีคนในปล่อยข่าวถูกไหมพี่เม้งมองว่ามันดูเป็นคิดว่าเขาทำถูกไหมครับในการที่ไปซัดอย่างนั้นเลย
คือเราก็ไม่รู้นะว่าข้างในมันคุยกันยังไง วันนี้มันก็ยังเห็นยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะ คุยกัน แต่หลังจากจบเนี่ยมันคงจะแยกย้ายมั้ง <laughs> ผมไม่รู้นะว่าอนาคตกานาโชจะเป็นยังไง แต่ว่าเราก็รู้กันแล้วว่าหลังจบนัดชิงเนี่ยบรรยากาศมันไม่ค่อยดี อาจจะเป็นเรื่องคุยกันอำกันก็ได้ หรืออาจจะขายก็ได้ คือผมตั้งข้อสังเกตเองนะว่ามันเป็นไปได้นะว่าจะมีการล้างไพ่ครั้งใหญ่เนี่ยก็คือบรูโน่เนี่ยกำลังจะไปซาอุใช่ไหม แล้วถ้าขายกานาโชด้วยเนี่ยสองตัวนี้รวมกันเนี่ยเกือบสองร้อยล้านปอนด์แล้ว นี่เรายังไม่รวมว่าถ้าคุณขายแรชฟอร์ดขายแอนโทนีหรือแม้กระทั่งโอนาน่าเนี่ยเพื่อจะสร้างทีมใหม่อ่ะมันเป็นไปได้หมดนะ เพราะในในในกลุ่มนักเตะห้าคนนี้มันมีความเป็นไปได้ สามสี่ คนเลย มันอาจจะสร้างทีมใหม่ขึ้นมาเลยไหนๆก็สนับสนุนอโมริมและเป็นคนแต่งตั้งมาเองด้วยเนี่ยก็ลงทุนมันเลยดีกว่า เพราะรายชื่อที่เอ่ยไปเนี่ยยกเว้นบรูโน่คนเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมแล้วโอนาน่าก็มีข่าวมาตลอดนะความผิดพลาดมันก็ทำให้มันเป็นเป็นชนวนให้มันอาจจะต้องโดนขายออกไปเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ
อ่ะเราไหนๆพี่เมงก็แตะเรื่องบรูโน่แล้วครับตอนนี้เขาก็เถียงกันในโซเชียลว่าร้อยล้านเนี่ยควรขายบรูโน่ไหมอ่ะฝั่งหนึ่งก็บอกว่าฤดูกาลนี้บรูโน่ถ้าไม่มีจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์ของบรูโน่เนี่ยแมนยูเผลอๆตกชั้นไปแล้วส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองว่าด้วยอายุของบรูโน่เนี่ยได้ค่าตัวขนาดนี้มันไม่มีโอกาสอีกแล้วหลังจากนี้ก็ควรจะต้องขายแล้วก็เอาเงินตรงนี้มาสร้างทีมใหม่ส่วนอีกฝั่งเขาก็มองว่าโอเคได้ร้อยล้านก็คุ้มแต่ไม่เชื่อมือแมนยูว่าจะเอาร้อยล้านไปละลายแม่น้ำหรือเปล่าส่วนตัวพี่เม้งมองว่าข้อเสนอบรูโน่ตรงนี้ควรจะจัดการยังไงดีครับขายหรือไม่ขายหรือยังไงถ้าเป็นพี่เม้งนะฮะ
ถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมจะคุยเรื่องบรูโน่ มาเป็นระยะนะ ฟุตบอลแมนยูเนี่ยขึ้นตรงกับบรูโน่มานานมากแล้ว ตั้งแต่เขาย้ายมาเลยดีกว่า ตั้งแต่ยุคโซชามา แต่ยุคโซชาเนี่ยเขาได้อิสระเยอะ โซชาเล่นโดยมีบรูโน่เป็นตัวฟรี แล้วก็มีมิดฟิลด์คู่คอยไล่บอล เขาจะเล่นแบบนู้นแบบนี้แบบไหนก็ตามเนี่ย บรูโน่จะสนุกสนานเลย ไม่ต้องลงไปไล่บอลไม่ต้องไปอะไรมากมาย แต่พอมาอยู่ในยุคเอริกเทนฮากเนี่ยเขาต้องทำงานหนักขึ้น ทำนู่นทำนี่ช่วยเกมรับลงมาจนลึก บางทีบางเกมเนี่ยโดนอำว่ามาเป็นแบ็คอีกตัวหนึ่งลงต่ำกว่าแบ็คอีก หรือแม้กระทั่งถูกจับไปเล่นด้านข้างซ้ายขวาหรือแล้วแต่เขาจะจับไปอ่ะผมว่ามันเริ่มจะผิดแผกแล้ว อย่างไรก็ตามบรูโน่ก็ยังยิงก็ยังแอสซิสต์อยู่ ตรงนั้นมันเป็นเพราะว่าฟุตบอลมันขึ้นอยู่กับบรูโน่เยอะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยไปใช้งานหนักเพิ่มขึ้นไปอีกไปถึงยุคอโมริมนี่ก็ขึ้นลงขึ้นลงเกมรับ เดี๋ยวเล่นตัวรุก เดี๋ยวเล่นตัวล่าง ไอ้ที่เห็นคือไล่บอลอยู่ตลอดเวลา คือผมว่าตกลงจะให้เขาเล่นตรงไหนดีเนี่ย มันไม่ชัดเจนละ และด้วยอายุเนี่ยกันยายนเนี่ยจะ สามสิบเอ็ด แล้วเนี่ย ถ้าร้อยล้านปอนด์เนี่ยผมไม่ติดนะ ขายแล้วก็ซื้อตัวใหม่เข้ามา ตัวไหนไม่ตรงสเปคอะขายไปเลย เพราะในเมื่อคุณไปต่อกับอโมริมเต็มตัวแบบเนี้ย ตัวผู้เล่นที่ไม่ตรงสเปคที่ไม่อยู่ในแผนเนี่ย คุณต้องปล่อยนะ มันเสียเวลา ปล่อยแล้วก็ไปซื้อตัวที่ตรงสเปคดีกว่า
ก็มองว่าปล่อยดีกว่าใช่ไหมครับ ทีนี
ปล่อยดีก้ว่า
อ่ะเรามาที่หลังจากจบพรีเมียร์ลีกแล้วแมนยูมาเดินทางเตะหาเงินนะพูดกันตรงๆนะครับ แล้วฟอร์มมันออกมาขี้เหร่มาก โอเค มันเป็นการแค่อุ่นเครื่องโชว์ตัวแต่ด้วยมันแย่มาทั้งฤดูกาลน่ะนัดแบบนี้มันควรจะเรียกความมั่นใจไหมการแพ้เอเชียนออลสตาร์ที่รวมตัวกันได้แค่สองวัน กับโดนฮ่องกงยิงนำอยู่นะเวลาเนี้ยพี่เม้งมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับเนี่ยไอ้อุ่นเครื่องอันเนี้ยที่มันโอ้โหฟอร์มก็ย่ำแย่
ตรงเนี้ยผมปล่อยผ่านไปแล้ว เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปซีเรียสแล้วอะ มันเป็นเกมที่ผมว่านักบอลก็ไม่อยากเล่นหรอก แต่มันจำเป็นต้องเล่น เพราะว่าเงินรายได้ของทีมอะ ผลประโยชน์ของสโมสร มันก็เลยต้องเล่น มันก็ไม่ได้ซีเรียสไม่อะไร คือเล่นเต็มที่ตาม ตามความเป็นมืออาชีพอะแหละ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่จะต้องแบบจริงจังอะไรมากมาย และด้วยตัวผู้เล่นผลัดเปลี่ยนไป ขนาดใช้ชุด สิบเอ็ด ตัวที่ดีที่สุด ก็ยังเล่นไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลอุ่นเครื่องเกมสองเกมเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมาก
แต่ก็ <laughs> นิดนึงอ่ะใช่ไหมมีความรู้สึกอ่ะว่าแบบโหเจอเอเชียนออลสตาร์กับ <laughs> กับฮ่องกงก็สักหน่อยไว้ไว้ลายหน่อยไหม
<laughs> มัน มันไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นนักบอลมันอยากพักแล้วอะ ผมดูแล้ว
อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงการสร้างทีมใหม่ของเขานะครับอ่ะตัวแรกมาทิอุส คุนญ่าแล้วซึ่งพี่เมงก็เคยคุยแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมาจริงแล้วนะครับทีนี้มันก็มีสถิติออกมาว่ามาทิอุส คุนญ่าเนี่ยเป็นนักเตะที่เดินเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกเบอร์หนึ่งเลยนะครับซึ่งห้าอันดับแรกเนี่ยสี่อันดับที่เหลือเนี่ยเป็นกองหลังหมดเลยนะครับตรงนี้พี่เม้งมองว่ามันจะส่งผลต่อแมนยูไนเต็ดระบบอโมริมเยอะไหมครับคือถ้าเรามองไปที่วูฟโอเคคุณย่าจะทำประตูได้เยอะก็จริงแต่การไม่วิ่ง pressing ไม่ไล่บอลข้างบนเนี่ยมันก็ส่งผลต่อเกมรับแดนบนของทีมโดยตรงนะครับในการแย่งบอลกลับมาบุกต่อคิดว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเขาจะใช้คุณย่าตามแบบนี้หรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้คุณย่าต้องวิ่งเยอะขึ้นหรืออะไรยังไงครับในมุมมองพี่เม้ง
อืม คือผมมองว่าสถิติเนี่ยมันเอามา มาคุยแบบเนี้ยได้ แต่จะเอามาเป็นหลักว่าเฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไปเดินกับแมนยูเลยผมว่าสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันมันมีผลไม่มากหรอกเราลองคิดดูนะว่าเขาอยู่กับวูฟเนี่ยเขาเป็นทุกอย่างของวูฟเป็นตัวรุกแดนบนเนี่ยและทีมอย่างวูฟเนี่ยต้องพึ่งพากุนย่าการที่สถิติออกมาเขาเดินเยอะเนี่ยผมว่ามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำนั่นแสดงให้เห็นว่ากุนย่าเนี่ยทำหน้าที่เกมรุกเป็นหลักไม่ต้องลงไปไล่ล่าบอลไม่ต้องไปอะไรต่างๆส่วนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ press เลยไม่อะไรเลยผมว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนี่แต่ว่าสมาธิและบทบาทอยู่กับเกมรุกมากนะผมผมผมมองโลกในแง่ดีนะและทีมอย่างวูฟเนี่ยทุกคนตัวอื่นมันก็วิ่งวิ่งเพื่อให้คุณย่าเนี่ยมันจะได้มีสมาธิเก็บแรงไว้เล่นเกมรุกทีนี้พอมาแมนยูเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบนี้บรูโน่เนี่ยมันก็ไม่ควรจะทำงานหนักถึงขนาดนี้รุกด้วยจ่ายบอลด้วยไล่บอลด้วยสกัดบอลด้วยขึ้นมายิงประตูด้วยเตะลูกตั้งเตะด้วยโอ้โหมันเยอะเกินไปอ่ะเอาเฉพาะบทบาทตัวรุกเนี่ยมันก็เยอะมากแล้วยังเอาลงไปไล่บอลอีกมันก็เหมือนกับการใช้คนไม่ถูกหน้าที่ก็ตั้งแต่ยุคเทนฮากมาเนี่ยจนมาอโมริมเนี่ยมันจะให้บรูโน่ไปวิ่งอะไรนักหนาตัวที่จะวิ่งก็ส่งลงไปวิ่งแค่นั้นเองไอ้ตัวที่ทำเกมรุกมันก็ทำหน้าที่ตามบทบาทของมันน่ะในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าแผงรุกทั้งหมดจะต้องวิ่งจัดๆตลอดเวลามันไม่ใช่นะในมุมมองผมอ่ะคือถ้าคุณมีแรงขนาดนั้นน่ะก็ทำได้แต่ถ้ามันส่งผลเสียแล้วเนี่ยมันจะไปทำทำไมไอ้ตัวที่มันมีอยู่เนี่ยผมถามว่าอย่างวิงแบ็กหรือมิดฟิลด์สองตัวเนี่ยมันก็เพียงพอนะข้างบนเนี่ยก็ press ตามบทบาทตามตำแหน่งหน้าที่ไม่ใช่ยืนเฉยๆผมคิดว่าคุณย่ามันคงไม่ไม่คงไม่คงไม่มาเดินอะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้าคุณดูสถิติเนี่ยมันจะมีสถิติอีกอย่างนึงเนี่ยคุณย่าเนี่ย sprint เนี่ย speed ต้น speed ยาวเนี่ยถ้าในในในทีมวูฟเนี่ยสถิติมันเป็นอันดับสามนะจังหวะ sprint จังหวะ speed ต้น speed ยาวเนี่ยมันมีนี่ไงมันเก็บแรงไว้ทำแบบนี้
อืม
ในในในมุมมองผมว่าไม่มีอะไรที่ต้องซีเรียสเพราะว่าสถิติแล้วก็คนนำเสนอเนี่ยเขาก็เอานำเสนออีกมุมหนึ่งซึ่งก็โอเคเลยก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งแต่ผมว่าเดี๋ยวเรารอดูในในสนามดีกว่าอันนี้เอามาคุยกันเล่นๆได้แต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา
แล้วส่วนตัวพี่เม้งมองว่าคุณย่าเนี่ยเข้าแผนอโมริมไหมครับ
ถ้าถามว่าเข้าแผนไหมเขาเล่นตำแหน่งเนี้ยในทีมวูฟเลยแหละเบอร์สิบด้านซ้ายเนี่ยในระบบ
อืม
สามสี่สาม เนี่ยเขาเล่นตำแหน่งนี้เลยผลงานที่ออกมาโอเควิกตอร์เปเรราเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมตอนกลางก็ตามแต่ว่าเขาเล่นตำแหน่งนี้บทบาทนี้และทำประตูได้ดีมีส่วนทำให้วูฟเนี่ยได้แต้มแล้วก็กระเถิบขึ้นมาพอสลับมาเป็นอโมริมเนี่ยด้วยระบบเดียวกันเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าเขาจะไม่ต้องปรับตัวเยอะเพราะว่าเล่นระบบเดียวกันเพียงแต่มาปรับตัวให้เข้ากับวิธีเล่นของอโมริมแล้วก็เพื่อนๆในทีมแมนยูซึ่งขั้นตอนมันจะง่ายกว่าการที่คุณซื้อตัวจากลีกอื่นมาแล้วมาเล่นในตำแหน่งนี้ไหนมันจะต้องปรับตัวเข้าระบบอโมริมปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมแมนยูมันยังต้องปรับตัวให้เข้ากับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกอีกมันหลายขั้นตอนแต่คุณย่าเนี่ยมันแค่มาปรับระบบให้เข้าอ่าปรับตัวให้เข้ากับวิธีเล่นของอโมริมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมผมว่าขั้นตอนนี้มันจะง่ายขึ้น
แล้วก็ ต่อเนื่องกันนะครับ หลังจากที่ได้คุณย่ามาแล้ว จริงๆเขาไปเล็งกองหน้าก็เลียมดีแลปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปเชลซีแล้ว เดี๋ยวเราจะเชื่อมไปคุยเรื่องเลียมดีแลปกับเชลซีด้วยนะครับ พอไม่ได้เลียมดีแลปเนี่ย พี่เม้งมองว่าเป้ามันจะเป็นใครครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าแมนยูนะเวลาเนี้ย
ตอนนี้ถ้าตามข่าวอ่ะมันกลายเป็นเยเคเลสเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วกลับมาเป็นข่าวอีกเพราะว่าตอนแรกจะไปอาร์เซนอลแล้วเนี่ยตอนหลังล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลเขาเบนเข็มไปที่เบนจามินเชสโกแล้วในขณะที่วิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยราคามันสูงมากถึงขนาดว่าจะเอาฮอยลุนไปสลับตัวเนี่ยเพราะนาโปลีก็อยากได้แต่นาโปลีบอกว่าสลับได้แต่ต้องเพิ่มอีกสามสิบสามล้านปอนด์เนี่ยแมนยูก็ต้องถอยกลับมาเพราะว่ามันเยอะจะไปเสียเงินอีกสามสิบสามล้านปอนด์เพิ่มเติมอีกมันก็เลยกลายเป็นว่ามีข่าวกับเยเคเลสซื้อตัวเดียวเลยไม่ต้องเอาใครไปแลกมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าอโมริมเองก็สนิทสนมกับเยเคเลสนะตรงเนี้ยส่วนได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งแต่ถ้าสองคนนี้ความสัมพันธ์อันดีต่อกันเนี่ยแล้วจ่ายค่าจ้างเขา
อืม
rate ที่เขารับได้เนี่ยผมว่าโอกาสเป็นไปได้ก็มี
ก็ยังมองไปเยอะเลยแล้วพวกชองฟิลิปมาเตต้าพวกนี้ที่มีข่าวเชื่อมโยงพี่เม้งมองไงบ้างครับ
ตอนนี้ตัวเลือกมันจะน้อยลงแล้วผมมองว่าแมนยูเนี่ยจะเอาแบบไหนควรรีบตัดสินใจไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านยื้อไปยื้อมาเกี่ยงนู่นเกี่ยงนี่สุดท้ายพอตลาดจะปิดมันเหลือตัวที่ตัวเองไม่ได้ต้องการตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเหมือนฮอยลุนเนี่ยฮอยลุนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เป้าหมายต้นๆนะแต่ด้วยความที่รอไปซื้อตัวนู้นก่อนซื้อตัวนี้ก่อนจนงบประมาณไม่เพียงพอจนคนอื่นเขาเอาไปหมดแล้วสุดท้ายมึงก็มาหาตัวที่มีเหลืออยู่ในตลาดซึ่งไม่ใช่เป้าหมายแรกแล้วก็เอามาเป็นแบบเนี้ยบ่อยมากเอดิสันกาวานี่เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่มาตอนท้ายๆเนี่ยแม้กระทั่งคริสเตียโนโรนัลโดภาคสองเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของโซชาแต่ก็ไปเอากันมาเนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ยความเข้าใจกันหรือว่าฉุกละหุกอ้าวก็ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันใหม่อีกมันวุ่นวายไปหมดเลยไงแต่ตอนไม่มีก็คือไม่มีเลยอืมอันนี้เนี่ยเนี่ยคือมันไม่มีการวางแผนล่วงหน้าถูกไหมถ้ามีการวางแผนล่วงหน้าปุ๊บเนี่ยจบซีซั่นตลาดปิดปุ๊บเดินเรื่องเลยผมยกตัวอย่างอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยอันเนี้ยชัดเจนทุกๆปีเวลาเขาซื้อตัวนะเขาไม่เยินเยอะแบบนี้ตัวไหนที่เป็นเป้าหมายปุ๊บเขารีบติดต่อแล้วเขาได้เลยอย่างแม็คลิสเตอร์เนี่ยเรารู้ตั้งแต่แรกต้นๆเลยว่าเอ้ยมีข่าวแล้วปุ๊บปั๊บปิดซีซั่นปุ๊บปั๊บเซ็นไปเลยอย่างเนี้ยเรารู้เลยว่ามันเล็งไว้แล้วแล้วมันก็เล็งเป้าไว้แล้วแต่ของแมนยูเนี่ยมีข่าวตรงนู้นตรงนี้ไม่เอาเกี่ยงค่าตัวเกี่ยงนู่นเกี่ยงนี่เปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยเปลี่ยนไปจนสุดท้ายไปเอาเป้าหมายที่มันพอใจอ่ะมันใช้คำว่าพอใจนะไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นสเปคนะมันต่างกันนะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเขาล็อกสเปคปุ๊บเขาเอาปุ๊บเขาเอาเลยจัดการเลยปิดให้เรียบร้อยของแมนยูเนี่ยสเปคก็ไม่มีไปดูโปรไฟล์ดูตัวไหนตัวนั้นเถียงกันไปเถียงกันมาไม่จบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้อย่างประเด็นเนี้ยตกลงเนี่ยมึงจะเอาใครเนี่ยจิ้มไปเลยจบไปเลยไม่ได้ค่อยเปลี่ยนเป้าหมายแล้วก็ให้ตรงสเปคไม่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันไม่มันไม่จบไงศูนย์หน้าแต่ละตัวเนี่ยคุณสมบัติสเปคมันไม่ตรงกันนะระบบการเล่นของคุณอีกอ่ะเพราะนั้นเนี่ยมันมันทำให้เห็นว่ามึงซื้อแต่ละตัวเนี่ยจะซื้อยังไงวะตกลงหลักการอยู่ตรงไหนใช่ไหม เราลองนึกง่ายๆเนี่ย
แต่จากที่บาราด้าสัมภาษณ์อ่ะเขาบอกเขาเตรียมแผนไว้ล่วงหน้าแล้วสำหรับถ้าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือชนะสเปอร์ก็มีแผนการซื้อขายอีกแบบหนึ่งถ้าไม่ได้ก็จะซื้ออีกแบบหนึ่งแต่ว่าณเวลาเนี้ยอ่ะมันก็เร็วตรงคุนย่าแต่อย่างที่เหลือเราก็ยังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมพี่เม้งมองว่าเขาเตรียมไว้จริงไหมครับไอเนี่ยอย่างเนี้ยที่บาราด้าสัมภาษณ์อ่ะ
คืออย่างคุณย่าเนี่ย อันเนี้ยชัดเจนว่ามันอยากได้ นักบอลอยากมาด้วย อันเนี้ยผมเห็นด้วย แต่ตัวอื่นเนี่ยผมว่ามันช้าไปแล้ว คุณจะต้องจะมาบอกว่ารองบได้แชมป์ยูโรป้าก่อน หรือว่ารองงบขายตัวนู้นตัวนี้ยิ่งหนักเลย อันนี้ยิ่งแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าเลย อย่างเช่น เราคุยแบบนี้ทุกปีนะ อย่างซีซั่นเนี้ยพอกลางๆซีซั่นเนี่ยมันเริ่มแย่ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่คุณจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมันมีสูงมาก มีสูงมากถึงแม้คุณจะเข้ารอบยูโรป้าลีกมาเรื่อยๆก็ตามเนี่ยแต่คุณต้องเตรียมแผนไว้แล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะมีงบประมาณซื้อไหมแล้วมึงจะขายใครออกจะเอายังไงกันดีมันสับสนมามัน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 สับสนมาทุกๆตลาดทุกๆปีอยู่แล้วปีนี้ก็เป็นอีกแล้วเนี่ยคือจะมานั่งรอคนนู้นหายเจ็บรอให้ได้แชมป์ก่อนรอขายคนนี้ก่อนมันไม่มีทางพอดีเป๊ะหรอกแต่ถ้าคุณวางแผนล่วงหน้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะไว้เนี่ยแล้วมันไม่ลงล็อกปุ๊บคุณมีแผนสองเนี่ยมันสามารถไปต่อได้ได้ไม่ยากอืมอันนี้มันเหมือนกับว่าวันต่อวันเนี่ยวางแผนวันต่อวันแม้กระทั่งไอ้กลุ่ม อินีออสมาเห็นไหมมันยังทะเลาะกันเองเลยมันไปอยากได้แดนแอชเวิร์ธมาสุดท้ายแม่งก็ไล่เขาออกไปอะไรต่างๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าจุดยืนเนี่ยนะความชัดเจนเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ต้นไม่ต้องบอกหรอกว่าต้องให้เวลาหรือว่ามาทำความเข้าใจอะไรคือทีมอย่างแมนยูมึงไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรแล้วทุกอย่างมันปรากฏชัดต่อหน้าสาธารณชนหมดแล้วอินีออสเนี่ยมึงเข้ามามึงย่อมรู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหาอะไรแมนยูเล่นแบบนี้เกิดปัญหาอะไรข้างในมึงเข้าไปสัมผัสมึงซื้อหุ้นแล้วไอ้เซอร์จิ๋มเนี่ยนะเป็นแฟนพันธุ์แท้ด้วยเพราะนั้นมึงยิ่งย่อมรู้เลยว่าทีมมึงเนี่ยมีปัญหาอะไรแต่ปรากฏว่าเข้ามาเนี่ยยังไม่ทันได้แก้เลยมึงสร้างปัญหาใหม่แล้วแล้วมันจะไปซื้อตัวยังไงอ่ะปัญหาข้างในมึงยังมึงยังเคลียร์ไม่จบเลยอ่ะอันนี้คือชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูไงตลาดเนี่ยว่านอกจากคุณย่าแล้วเนี่ยมันจะได้ตัวไหนอีกมันไม่ใช่เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยสุดท้ายก็เป็นตัวที่ไม่ตรงสเปคอีกเอามาแล้วมึงก็มาช้ำใจอีก
โอเคนะครับ แต่จริงๆถ้าตามข่าวไอ้นอกจากคุณย่าตัวอื่นมันก็เหมือนกับแค่เล่ๆแล้วมันก็ไม่ทำอะไรสักทีนะดีแลบก็เหมือนกับเล่ไว้ไม่ทำอะไรก็เสร็จเชลซีนะครับไบอันเอ็มบูโมก็มีข่าวว่า
อืม
list อยู่ใน shortlist เขาแต่ก็ดูแล้วจะไปทางนิวคาสเซิลมากกว่ามาเตต้าก็เหมือนมีข่าวสนใจแต่ก็ไม่ได้อะไรจริงจังเยอเคเลสก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาไม่ได้เดินดีลไม่ได้อะไรการจ้องแต่ไม่แต่ไม่ตะครุบแบบนี้ครับพี่เม้งมันก็แหม่งๆไหมครับการเดินเดินหน้าดีลอย่างเงี้ยจ้องอย่างเดียวอ่ะไม่ไม่ไม่ลงตลาดอ่ะ
คืออันเนี้ยอันนี้เป็นเรื่องของข้างในแล้วแต่ว่าไอ้เรื่องโครงสร้างที่ผมพูดเนี่ยคุณเปลี่ยนเป็นอโมริมระบบการเล่นเปลี่ยนอันเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นวิสัยทัศน์คนทำฟุตบอลแล้วว่ามึงมาเปลี่ยนกุนซือกลางคันเนี่ยก็หนักแล้วเสือกเอากุนซือที่เล่นอีกระบบนึงมามันก็หนักเพิ่มเติมเข้าไปอีกทีนี้เนี่ยระหว่างซีซั่นเนี่ยมึงก็เห็นแล้วว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไร นักบอลไม่ตรงสเปคนี่คือปัญหาใหญ่ อโมริมก็พูดทุกนัดเลยว่าต้องทำความเข้าใจนักบอลนู่นนี่อะไรต่างๆถึงขนาดมึงปล่อยอันโตนี่ปล่อยแรดฟอร์ดออกไปเพราะมันไม่เข้าระบบอะไรต่างมีเรื่องวินัยเรื่องอะไรก็ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างซีซั่นน่ะมึงยิ่งต้องคุยกันเลยว่าเฮ้ยไอเนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวจะต้องปล่อยออกไปไอ้นี่อายุเยอะอีกตัวนึงไม่ตรงสเปคตรงเนี้ยคุณต้องคุยระหว่างซีซั่นมาแล้วพอจบซีซั่นปุ๊บเคลียร์ให้หมดปุ๊บปั๊บแล้วระหว่างซีซั่นคุณต้องเลือกแล้วคืองานเนี่ยมันเริ่มได้เลยนะมันเริ่มได้เลยมึงไม่ต้องรอตลาดปิดคือระหว่างซีซั่นเห็นปัญหาหมดแล้วเลือกตัวไว้เลยใครตรงสเปคเดี๋ยวเราไปคุยด้วยถ้าไม่ใช่ตัวนี้แผนสองคือใครและทำให้มันเร็วแมนยูไม่เคยซื้อตัวเสร็จก่อน pre-season เลยบางทีหลายปีไม่ใช่อะไรทุกปีจะซื้อตัวในวันสุดท้ายบ่อยมากไม่ว่าจะเซ็นฟรีหรือจะซื้ออะไรต่างๆเนี่ยแล้วแม่งจะพลิกล็อกไปหมดเลยมันจะเป็นตัวที่ไม่ใช่เป้าหมายตั้งแต่แรกพอเข้ามาซีซั่นเปิดไปแล้วเนี่ยนักบอลไม่ได้มาซ้อม
อืม
pre-season ด้วยกันนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเอาฤดูกาลแข่งขันจริงเนี่ยเป็น pre-season เดือนสองเดือนแรกเห็นไหมยุคเทนฮากเนี่ยสองปีเนี่ยเละเทะในช่วงแรกเพราะมันไม่ได้ pre-season มันไม่ได้วางนักบอลมาตั้งแต่ต้นตามหลักการเนี่ยจบปุ๊บปิดฤดูกาลขายตัวที่ไม่ใช่ออกซื้อตัวใหม่มาให้เสร็จสิ้นก่อน pre-season พอเข้า pre-season ปุ๊บนักบอลตบเท้าเข้ามาไปทั้งทีมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ลิเวอร์พูลเนี่ยผมบอกเลยว่าซีซั่นเนี้ยส่วนหนึ่งที่เขาได้แชมป์เนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการที่ดีมากนักบอลชุดเก่ายังอยู่หมดคุยกันแค่ว่าจะเติมไหมชุดใหม่ปรากฏว่าสโมสรบอร์ดอะไรสรุปว่าไม่เติมมีเคียซ่าคนเดียวซึ่งไม่ใช่ตัวหลักหรือตัวที่จะต้องคาดหวังอะไรนะทุกตำแหน่งเนี่ยผมก็วิเคราะห์ไปแล้วว่าลิเวอร์พูลมีครบหมดณตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่มีความจำเป็นต้องซื้อเขายังไม่ได้หวังถึงลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำผมบอกเลยเพราะอาร์เนอร์สล็อตก็ใหม่แล้วเขา pre-season พร้อมหน้าพร้อมตากันมาเรื่อยๆเลยจนเข้าสู่ฤดูกาลปกติเครื่องเขาต่อติดเลยเพราะว่าทุกคนอยู่ในความพร้อมหมดแล้วก็เริ่มต่อติดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งมาเป็นแชมป์เนี่ยมันมาจากการวางแผนล่วงหน้าที่เราเห็นได้ชัดเจนในสนามเพราะว่าผมดู pre-season ลิเวอร์พูลทุกนัดไล่ต่อมาทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันมีความชัดเจนที่เกิดขึ้นเลยนักบอลเนี่ยฟังอาร์เนอร์สล็อตยืนฟังน้ำลายยืดกันเนี่ยพักครึ่ง pre-season เนี่ยมันไม่ได้เข้าห้องแต่งตัวเนี่ยใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องดูผมคุยเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
ฟังอาร์เนอร์สล็อตปุ๊บนู่นนี่นั่นอะไรมันดูเหมือนว่าเอ้ยนักบอลแม่งทัศนคติมันดีมากเลยนะเปลี่ยนโค้ชมาอย่างงู้นอย่างนี้ซาลงซาร่าทุกคนตั้งใจเล่นหมดอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นไงว่าความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญยังไม่ต้องไปดูนะว่านักบอลเก่งไหมอะไรไหมเราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมที่จะเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วแต่ของแมนยูเนี่ยแต่ละปีแม่งไม่เคยพร้อมเลยไม่แปลกที่ผลการแข่งขันผลงานมันจะเป็นแบบนี้
อ่ะโอเคนะครับ